สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันมื้อนี้เนาะ <laughs> เป็นจั่งใดกันเนาะค่ะสบายกันดีบ่เนาะอันก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ กำลังกินนั่นข้าวเที่ยงแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ได้ออกไปไสเนาะค่ะตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่า มื้อนี้อากาศบ่ดีเนาะค่ะมื้อนี้เนาะอากาศบ่ดีหนาวหนาวข้างนอก <laughs> จั่งซี้ล่ะค่ะยุโรปเนาะค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะค่ะโดยเฉพาะประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวอันขอคั่นก่อนแป๊บนึงนะคะจั่งใดอันก็ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ รับชมสุผู้สุคนแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจอันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe ในเนาะค่ะเนาะกดกระดิ่งนำก็ดีเนาะค่ะเนาะกดไลค์หรือว่ากด unlike ก็ได้เนาะค่ะบ่เป็นหยังเอาตามที่สะดวกสบายเนาะค่ะหรือว่าบ่กดก็บ่เป็นหยังค่ะแต่จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามา ชมในช่องเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาต่อกันค่ะมื้อนี้อันขอเว้าเนาะค่ะอันเพราะว่าอากาศบ่ดีอันก็เลยอันขออยู่บ้านมื้อนี้หนาวหนาวอีหลี หนาวทั้งหนาวทั้งลมเนาะค่ะข้างนอก ก็ยังว่าอากาศหนาวมื้อนี้ ก็คือว่าล่ะค่ะอันเดี๋ยวบ่ายๆนี่อันก็สิหาเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะค่ะอันเตรียมตัวไปอิตาลีเนาะค่ะแต่ว่า รอบนี้บ่ฮู้ว่าสิต้องไปโดนปานใดเนาะค่ะเพราะว่ามีธุระเนาะค่ะ แล้วก็ไปเยี่ยมแม่ย่านำเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ย่าเลาบ่ค่อยสบายเนาะค่ะเนาะ แม่ย่าเลาก็ เฒ่าแล้วเนาะค่ะอันอีกอย่างอันบางหันเลาก็ไปผ่าตัดอยู่โรงบาลเนาะค่ะในช่วงหลังเลาบัดนี้ ย่าละนั่นแหละก็เลยสิไปเยี่ยมย่านำเนาะค่ะอยู่อิตาลีเนาะ ก็สิไปเฮ็ดธุระนำก็เลยบ่ฮู้ว่าสิได้กลับมายามใดเนาะค่ะสิได้กลับสวิตยามใดเนาะค่ะรอบนี้เนาะ แต่คันธุระแล้วเร็วก็สิ <laughs> กลับมาเร็วนะคะ แต่ไปรอบนี้ก็บ่ทันรู้ว่าสิไปพักกับปู่กับย่าหรือว่าสิไป อันเช่าโรงแรมอยู่เนาะค่ะเพราะว่า <laughs> ก็คือว่าล่ะค่ะอันบ่ได้เว้าพื้นแม่ย่าเนาะค่ะขอเว้าแหน่นิดหน่อยย่าเพิ่นสูบยาสูบหลายเนาะค่ะเพิ่นสูบบุหรี่หลายเนาะค่ะอัน เพิ่นย่าเพิ่นสูบบุหรี่มวนต่อมวนเลยเนาะค่ะอัน บัดเดี๋ยวนี้มันบ่ได้อันนั้นแต่อันผู้เดียวเนาะค่ะสามีอันเพิ่นเลิกสูบบุหรี่แล้วเพิ่นก็ยังเหม็นเนาะค่ะเพิ่น <laughs> พ่อใหญ่นิกเขาเลิกสูบบุหรี่แล้วก็เราก็ยังเหม็นเนาะค่ะบ่แม่นว่าแต่อัน มันบ่ได้เหม็นธรรมดาเด้เนาะค่ะเนาะเว้าพื้นย่าอีกล่ะ ลูกสะใภ้เว้าพื้นย่า บ่อันนี้คือเว้าความจริงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าย่าเลาเป็นคนใจดีใจดีเลยค่ะทั้งย่าทั้งปู่ทั้งย่าแต่ว่าเสียเรื่องอย่างเดียวเรื่องยาสูบเนาะค่ะเนาะ ย่าสูบ บุหรี่สูบยาสูบสามีว่าประมาณ อย่างต่ำมื้อละ3-4แพ็คเนาะค่ะ เอ้ย4กล่องนะกล่องหนึ่งที่มี20ม้วนน่ะเนาะค่ะอย่างต่ำประมาณ3กล่อง เพราะว่าเลาสูบหมดมื้อเอาเลยต่อม้วนต่อม้วนต่อม้วน เลาสิบ่สูบแต่ละเวลาเลานอนเนาะค่ะย่า เวลากลางคืนเวลาเพิ่นนอนเวลาย่านอนย่าก็ ตื่นขึ้นมาทุก10นาทีต้องสูบยาสูบยาตลอดเนาะค่ะ ย่าเลาก็เลิกบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าย่าเพิ่นนั่นสูบตั้งแต่สมัยเป็นสาวแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่20กว่าปีละ20 30 30ปีละ30ปี20เท่าไหร่แล้วเราเริ่มสูบยาแล้วก็นี่แล้วก็อยู่กับกันกับปู่มาได้50กว่าปีแล้วเนาะค่ะ <laughs> แฟนอันวันเอาแต่ค่ายาสูบยาก็ได้อันนั้น ครึ่งล้านยูโรแล้วเนาะค่ะ <laughs> ตั้งแต่ยาสูบยามาจะว่าถึงซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้สูบธรรมดาเนาะค่ะสูบแบบสูบคักสูบแน่อันก็บ่เคยพ้อเนาะค่ะ <laughs> นี่แหละเฮาว่าอิหยังที่เฮาบ่ปรารถนามันมักสิเจอเนาะค่ะอิหยังที่เฮาบ่อยากพ้ออยากเจอมันก็สิมักสิเจอ แต่ก็สิเฮ็ดจั่งใดมันก็อันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะค่ะมึงเนี่ย ลูกสะใภ้เว้าพื้นแม่ย่าเนาะค่ะ <laughs> มันอีหลีเนาะค่ะเนาะก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเฮา บ่ได้เวลาไปอยู่หั้นเฮาบ่ได้อันนั้นธรรมดาเดะเบิ่งเด้อสิสังเกตอันเด้ออันเวลาอันไปอยู่หลายๆมื้อเด้อรูขุมขนอันมันก็สิกว้างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สิดำๆดำๆเนาะค่ะแฮ่งรูขุมขนใหญ่อยู่แล้วแม่นเนาะค่ะ เพราะว่าย่าเลาสูบข้างล่างแม่นบ่ มันก็สิดันขึ้นไปเทิงๆมันก็ แฮ่งไปรอบแล้วมันเป็นหน้าหนาวเนาะค่ะ แฮ่ง4 โมงแลงก็ปิดหน้าต่างแล้วเนาะค่ะเนาะมันก็เลย ควันยาสูบมันก็สิอยู่ทั่วเรือนทั่วหยังในผมในหยังเฮานี่เหม็นหมดล่ะเนาะค่ะในเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะค่ะมัน บ่แม่นแบบสูบธรรมดาเนาะค่ะคันสูบธรรมดาคือคนอื่นเขาทั่วไปก็ อาจจะบ่มีกลิ่นขนาดนี้เนาะค่ะเสื้อผงเสื้อผ้าอันนะคะ เอาไปไว้ในบ้านแบบนี้เนาะค่ะอัน เวลาเฮาสิใส่เนี่ยโอ้ยเหม็นคักเหม็นแน่ <laughs> แต่ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดก็เลยคิดกันกับพ่อใหญ่ว่า หรือว่าเฮาสิไปเช่าโรงแรมอยู่ดีเนาะค่ะเนาะงวดนี้ แต่คันไปเช่าโรงแรมอยู่ปู่กับย่าเลาก็สิ บ่พอใจอีกว่าเป็นหยังคือบ่มาอยู่บ้านแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ถามเบิ่งเนาะค่ะว่าสิแก้ปัญหาจั่งใดหรือว่า คันช่วงนี้อากาศดีแน่คันแดดออกแน่ย่าก็สิออกมาสูบอยู่ข้างนอกแน่เนาะค่ะน้อยๆเนาะบางเทื่อ แต่เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ มื้อนี้ลูกสะใภ้มาเว้าพื้นแม่ย่าเนาะค่ะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ แต่อิหยังมัน เฮาก็พยายามที่แบบว่าสิ ให้มันพ้นผ่านไปได้เนาะค่ะผ่านพ้นไปได้เฮาก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ เพราะว่า อันนั้น เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเว้าซื่อๆซะเพราะว่าย่าเลาสูบมาแต่ใดแต่ไรแล้วเนาะ บางเทื่ออันพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็เถียงกันกับย่านี่แหละเรื่องสูบยาสูบนี่แหละ ย่าก็ <laughs> อันก็เลยว่าอย่าไปเถียงกับเลาเนี่ย เฮามาอยู่นำเพิ่นเฮาก็ต้องอันนั้นล่ะเนาะมันบ่คือเรือนเฮา อยู่ซื่อๆไปแล้วก็แล้ว บางเทื่อก็ออกไปหาย่างเล่นย่างหยังแหน่แบบนี้เนาะ เออ เอา <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะค่ะ อันมาพูดคุยทักทายแล้วก็มาขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจโดยตลอดมาเนาะค่ะเนาะวิดีโอนี้ก็นั่งเว้าอยู่เรือนเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวอันก็สิไปหาเก็บเสื้อผ้าแล้วแหละเนาะค่ะเนาะแต่ว่า บ่เอาไปหลายดอกเนาะค่ะงวดนี้เพราะว่า เอาไปหลายก็ใส่แล้วก็ซักๆเอาซักซุเกือบซุมื้อซุสองมื้อเนาะค่ะเพราะว่า คือรอบก่อนนั่นอันเอาไปหลายเนาะเอาเสื้อผ้าไปหลายซุรอบแหละบ่แม่นรอบก่อนเอาเสื้อผ้าไปหลาย บัดนี้เราก็บ่ได้ใส่หมดบัดเวลาเราลบมาเรือนเสื้อผ้าที่เราบ่ได้ใส่ เราก็ต้องออกมาซักหมดเนาะค่ะเพราะว่ามันเหม็นควันยาสูบเนาะค่ะ ก็เลยว่าสิเอาเสื้อผ้าไปน้อยๆกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะอันวิดีโอนี้ลูกสะใภ้ มาเว้าพื้นแม่ย่าเนาะค่ะ <laughs> แต่ก็บ่ได้ก็มันแบบ ก็บ่ได้ว่าสิเว้าในทางที่บ่ดีดอกเนาะค่ะเพราะแต่มันเป็น อันบ่รู้ว่าคนอื่นอาจจะโดนแบบนี้บ่เนาะค่ะแบบว่า สามีสูบบุหรี่หรือว่าคนในบ้านสูบบุหรี่อิหยังแบบนี้เนาะ แล้วก็เราก็บ่มักควันยาสูบนำเนาะค่ะเราก็สิ บางเทื่อนี่คันเดะเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้คันธรรมดาเดะอันคันหมดคันทั้งผื่นแดงทั้งหยังเนี่ยมันแพ้ควันยาสูบเนาะค่ะ <laughs> แพ้คักแพ้แน่บางเทื่อเนาะค่ะ เอาจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้ช่องของอันมาโดยตลอดนะคะจั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบายเจ้า